ตามที่ทุกคนเห็นเลย มีบางคนเนาะทำสิ่งที่มันไม่ควรจะทำออกมาอะไรมันเคยได้ยินคำนี้ป่ะไอ้น้ำลดตอผุดอะ
คือมันไม่ควรโดนแบบนี้ละกัน ผิดถูกก็ว่าไปตามผิดถูกอะหลักศีลห้าอะไรอะไม่ต้องพูดหรอกเอาแค่หลักแบบ มนุษยธรรมอะมึงมันไม่ควรทำแค่นั้นแหละจบ
ผมไม่มีแฟนใหม่ ที่แบบผมรักไงคือแต่ละคนมีแฟนอ่ะเขาก็รักคือเวลาใครมีแฟนไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าแฟนใหม่มันก็รักทุกคนแหละแต่คือปัจจุบันน่ะถ้าเราพูดถึงปัจจุบันมันก็รัก คือมันก็รักคนในปัจจุบัน ซึ่ง สมมุติ ตอนนี้ ผม ทำงานอยู่กับ แก๊ง Love Potion สมมติเอ้ยแก๊ง Love ซเดอร์ไม่เราจะไม่แก๊ง Love ซเดอร์สมมติผมทำงานให้กับแก๊ง Love ซเดอร์ ซึ่งใน Love ซเดอร์เนี่ยมันก็ มีสังคมของมันเนาะมีสังคม มันก็มี หลายๆคนตามแบบปกติของบริษัทแหละ ของการเป็นแก๊งงานที่มันต้องมีหลายๆคนหลายนิสัยหลายอะไรกันไป <coughs> แล้วถ้าผมทำงานอยู่ในแก๊ง Love ซเดอร์เนี่ย ปุ๊บแล้ว ผมมีแฟนแล้วกันผมมีแฟนในแก๊ง Love ซเดอร์อะ แล้วดีคนในแก๊ง Love ซเดอร์เนี่ยอยู่ดีเนี่ยเขาก็ ไปเอา คืออย่างนี้ดีกว่าผมสรุปเลยนะผมสรุปของเรื่องไอ้ลีอองอะไอ้ลีอองเลฟซเดอร์เนี่ยผมสรุปเลยว่า <coughs> เอาใจเขาไม่ใส่ใจเราแค่นั้นเลย เอาใจเขามาใส่ใจเรา อันนี้เป็นนิทานนะทุกคนมันไม่ได้พาดพิงถึงใครนะ
อะไรเคยได้ยินคำนี้ป่ะไอ้น้ำลดตอผุดอ่ะ เคยได้ยินป่ะ เปรียบเทียบอย่างนั้นนะผมก็พอได้ยินข่าวสารอะไรมาบางอย่าง ซึ่ง ผมบอกกับทุกคนอย่างหนึ่งนะ ผมอ่ะเป็นคนที่แบบ เอาพูดเลยผมเผื่อใครแบบว่าเข้ามาดูผมไม่ใช่ spy ใช้คำนี้ดีกว่าคนที่รู้ก็จะรู้คนที่ไม่รู้ก็จะไม่รู้ผมไม่ใช่ spy แล้วก็ไม่ได้มองผมว่าเป็น spy ด้วยก็พูดตรงๆ ก็พูดปกติว่าผมไม่ใช่ spy แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าผมเป็น spy ด้วย เพราะผมไม่ใช่ประมาณนี้แหละเรื่องนั้นหรอคือผมบอกเลยทุกคนรู้อยู่แล้วเว้ย ตามที่ทุกคนเห็นเลย ทะเลาะคือมันไม่ใช่การทะเลาะกันอะเราพูดก่อนนะมันไม่ใช่การทะเลาะกันเว้ยแต่มันคือการที่ มีบางคนเนาะทำสิ่งที่มันไม่ควรจะทำออกมา มันคือแค่นั้นเองเว้ย ก็จริงๆปะช่วยกูด้วยใครอยู่แถวนี้ช่วยกูด้วย
เดี๋ยวนะ คือจริงๆอ่ะผมอ่ะไม่อยากยุ่งเรื่องของใครเลยก็เลยเลือกที่จะเงียบมาตลอดถ้าใครที่ตามผมอยู่ก็น่าจะรู้ว่าผมไม่อยากยุ่งเรื่องของใครเลยไม่อยาก take action อะไรเลยเพราะว่างานที่ทำอยู่อ่ะแม่งก็ มันก็เยอะมากๆแล้วที่มันจะแบบสนใจเรื่องอะไรพวกนี้แต่ว่าประเด็นก็คือว่ารอบนี้ มันมีคอนเทนต์เกิดขึ้นแล้วก็พูดตรงๆก็คือว่ามันไปทำร้ายจิตใจ
เพื่อนผม
เพื่อนผมแล้วกันผมก็แค่อยากออกมาทำอะไรบางอย่างก็คือ เรียกว่าอะไรวะแบบ คือผิดถูกก็ว่าไปตามผิดถูกอ่ะคือจะ support อะไรยังไงก็คือว่ากันที่ตามเนื้อผ้า
อืม อืม
ก็แค่นั้นอยากออกมาปกป้องเพื่อนคนนึงเพราะว่าคือมันไม่ควรโดนแบบนี้แล้วกัน
เอาแบบจริงๆเลยวะไอ้เพื่อนคนเนี้ย
เนี่ยจริงแล้วไอ้เหี้ยแล้วก็เอางี้
อ่ะ
แบบผมไม่ได้ทะเลาะอะไรกับไปนะ
อืม
แล้วก็หลักศีลห้าอะไรอ่ะไม่ต้องพูดหรอกเอาแค่หลักแบบ มนุษยธรรมอ่ะมึงมันไม่ควรทำแค่นั้นแหละจบ
อืม
ผมพูดแค่นี้ละกันเอาเป็นว่าไม่อยากยุ่งแต่ก็เรื่องก็คือประมาณที่ลีโอเล่า
อืม
แค่นั้นจะได้จบดราม่ากันทำมาหากินกันเนาะ